หยุดเลยค่ะ เพราะนี่คือดวงของคุณ คุณจะต้องรับมันโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่านะคะไพ่ดึงดูดใจคุณมาแล้ว ให้มาเห็นคลิปนี้ต้องแวะดูและดูให้จบนะคะเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลย คุณก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจเลย นึกถึงเทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศและพระแม่อุมานะคะ แล้วก็เลือกไพ่ในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะ เป็นดวงของวันนี้นะคะ พี่หมอจะมาเปิดไพ่ให้หนึ่ง ใบแรกก่อนนะคะ ว่าดวงของคนที่เลือกไพ่ใบแรกเป็นยังไง ช่วงนี้คุณจะเหนื่อยเกี่ยวเรื่องการงานคิดเรื่องงานบางทีอึดอัดใจอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานด้วยวันนี้คือแบบอาจจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ไปทำพรุ่งนี้จะยื่นใบลาออกไม่เอาแล้วอึดอัดใจหรือไม่งั้นก็จะคุยกับหัวหน้าว่าอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเปลี่ยนลูกน้องบริวารอะไรก็ได้คนที่ทำงานร่วมกัน คืออยากแยกอยากห่างจากคนที่ทำงานร่วมร่วม ร่วมกันอ่ะคือมันอึดอัดใจวันนี้คุณอยากจะเคลียร์เรื่องงานกันแล้วกันปัญหาเรื่องงานเนาะก็ก็ให้ถามว่าทำยังไง ก็จริงๆให้เคลียร์ดีแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันจะได้เคลียร์มันจะได้ลงล็อกเข้าที่เข้าทางก็แล้วกันเนาะสำหรับไพ่ใบนี้ก็เหนื่อยเรื่องงานแต่ต้องอดทนหน่อยจะจัดการจะเคลียร์อะไรวันนี้เคลียร์ได้นะจ๊ะก็ขอให้ผ่านผ่านทุกอย่างไปได้นะสำหรับคนได้ไพ่ใบแรกตอนนี้คนที่ได้ไพ่ใบที่สองนะคะ ขึ้นไพ่ The World นะคะแปลว่าไพ่ The World คนที่ไพ่ได้ไพ่วันนี้แปลว่าช่วงนี้คุณจะมีการเดินทางหรือวางแผนเรื่องการเดินทางก็แล้วแต่วันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ มีเรื่องดีๆเข้ามาวันนี้นะคะ ยื่นวีซ่าหรือทำอะไรรอคอยคำตอบอยู่วันนี้จะได้ข่าวดีค้าขายวันนี้เห็นกำไรนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องความรักนี่คือมันดีต่อใจมาก วันนี้จะไปดินเนอร์หรือไปอะไรกันก็ถือว่ามันว้าวมาก คุณจะได้ไปเจอที่สถานที่ใหม่ๆที่มันดีแล้วมันดีต่อใจวิวบรรยากาศที่ดีๆไพ่ The World เนี่ยคุณอาจจะมีการวางแผนไปที่ใกล้แม่น้ำรีสอร์ทหรืออะไรวันนี้เป็นที่ที่ดีๆที่มันแบบว้าวเห็นแล้วโอ้อะไรอย่างเงี้ยเออคุณจะได้ไปวันนี้ดีมากแล้วก็ความรักเด่นมากค้าขายดีกำไรเห็นผลนะก็ดีใจกับไพ่ใบนี้ถือว่าเด่นและดีเลยทีเดียวนะคะค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามอะ ไพ่ใบที่สามบอกอ้าวขึ้นไพ่ Six of the Cup หกถ้วยบอกว่าวันนี้นะเป็นวันที่เหมาะที่คุณจะแบบเออเจรจาพูดคุยตกลงเกี่ยวเรื่องธุรกิจอะไรก็ได้มันแบบราบรื่นมากแล้วก็ยื่นเรื่องทำธุรกรรมอะไรก็ได้วันนี้ราบรื่นมากความรักอยากคุยอยากขออยากเจรจาอะไรวันนี้ให้รีบขอเลยสำหรับคนได้ไพ่ใบนี้นะถ้าลังเลอยู่ว่าเออขอแล้วจะโดนด่าว่าขอแล้วจะปฏิเสธหรือเปล่าถ้าได้ไพ่ใบนี้แล้ววันนี้ให้ขอ เอออยากได้อะไรสักอย่างนึงอยากได้อะไรสักชิ้นนึงอะขอนะอะไรเงี้ยตัวเองได้วันนี้จัดเลยถ้าได้ไพ่ใบนี้นะยื่นเรื่องทำธุรกรรมอะไรวันนี้จะทำอะไรตกลงเจรจาพูดคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่ให้คุยวันนี้คนได้ไพ่ใบนี้ให้คุยคุยแล้วคุณจะสมหวังนะถ้าเก็บไว้นิ่งเฉยรอเวลาผ่านไปจะไม่ได้นะต้องคุยต้องพูดนะวันนี้ไพ่ใบนี้หมายถึงคุยพูดเจรจาตกลงและจะ สำเร็จนะคะก็ดีนะคะไพ่ใบนี้ก็เนาะใครไม่ว่าจะเลือกไพ่ใบไหนก็แล้วแต่พี่หมอเปิดให้สามใบแล้วนะคะก็ถ้าไพ่ไม่ดีก็ขอให้พลิกเป็นดีถ้าไพ่ที่ดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายใต้นี้นะคะให้ทุกอย่างราบรื่นและผ่านไปด้วยดีสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่หมอน้ำหวานเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ